สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งแห่งความชื่นชมยินดีของตัวดิฉันเองนะคะ พิสมัยสวัสดิโรจน์ค่ะ ก็เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ บริษัท Oriental Commerce แล้วก็มีกิจการส่วนตัวนะคะ ที่ตลาดบองมาเช่ มีร้านจิวเวลรี่นะคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ ถ้าสะดวกยินดีรับใช้ค่ะนะคะ ไปใช้บริการได้ทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าคิดถึงเครื่องประดับอย่าลืมคิดถึงร้านแพรวพราวจิวเวลรี่บองมาเช่นะคะ ก็ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นสตรีไทยนะคะ ที่มีส่วนได้บำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมและประเทศชาตินะคะ ถ้ามีสิ่งใดให้พิสมัยรับใช้ยินดีนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า ค่ะ ก็ยินดีที่จะเป็นที่ปรึกษาสำหรับคนแรงงานต่างด้าวนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของมีความทุกข์ร้อน หรืออยากจะให้เป็นที่ปรึกษาปัญหาที่คิดว่าพิสมัยสามารถช่วยได้ยินดีนะคะ ไม่ได้เล่นการเมืองค่ะ แต่มีความรักกับพี่น้องทุกคนนะคะ ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ